ตอนนี้เราอยู่กับ Toyota Revo นะคะ เครื่อง สองจุดแปด ปี สองพันสิบเก้า ค่ะ ล้อ ที อี Laser แดง เอ็กซ์ ที ดี ทู นะคะ ติดค้ำท้ายแบบนี้ให้ทุกๆคัน รถคันนี้วิ่งมาแค่ เจ็ดหมื่น ต้นๆ เท่านั้นเองค่ะ สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay ได้ สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่เต็นท์รถราชประดิษฐ์ออโต้นะคะ ศูนย์รวมรถกระบะตู้ทึบตอนเดียวค่ะ ตอนนี้เราอยู่กับ Toyota Revo นะคะ เครื่อง สองจุดแปด ปี สองพันสิบเก้า ค่ะ ล้อแม็กคู่หน้านะคะ จะเป็นล้อ ที อี Laser แดงนะคะ ลาย หก ก้านค่ะ เรามาดูกันที่ล้อหลังกันบ้าง ล้อด้านหลังนะคะ จะเป็นล้อกระทะผ่านะคะ พร้อมด้วยยาง เอ็กซ์ ที ดี ทู นะคะ เหมาะสำหรับบรรทุกหนักๆมากๆเลยค่ะ ด้านหลังตรงนี้นะคะ จะเป็นค้ำท้ายสายฟ้านะคะ เราจะติดค้ำท้ายแบบนี้ให้ทุกๆคันเลยค่ะ เรามาดูด้านในกันบ้าง ด้านในนะคะจะเป็นตู้นะคะ ตู้ทึบบุไม้อัดอย่างดีเลยค่ะ วิ่งเร็วๆไม่มีกระพือแน่นอนค่ะ เรามาดูด้านในรถกันบ้างดีกว่าค่ะ ส่วนภายใน รถคันนี้วิ่งมาแค่ เจ็ดหมื่น ต้นๆเท่านั้นเองค่ะ มาพร้อมด้วยพวงมาลัย power และเกียร์แมนนวล ห้า สปีด และยังมี Eco Mode ซึ่งเหมาะมากๆในยุคน้ำมันแพงแบบนี้ ในส่วนของระบบความปลอดภัยมีแอร์แบ็กทั้งหมด สาม จุดด้วยกัน หนึ่ง มีตรงพวงมาลัย สอง มีใต้พวงมาลัย และ สาม ยังมีตรงส่วนของที่นั่งข้างคนขับอีกนะคะ ตัวนี้เป็น เอ็ม พี สาม ปรับกระจกเป็นระบบไฟฟ้า และเบ้ามือจับแบบแต่ง พร้อมกันศาสตร์สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจเข้ามาชมรถ สามารถเข้ามาได้ที่ราชประดิษฐ์ออโต้ อยู่ตรงถนนนิมิตรใหม่ ตรงข้ามไปรษณีย์มีนบุรี แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ